สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจากแนวทางค่ำคืนวันที่24 เดือน 12 ธันวาจะ2568จ้าสำหรับแนวทางที่23สำหรับดาวโจนส์ของเฮาจะมือแรก แนวทางเลขเด่นหายหากับ4ผลจ้า2 6 8 7 9สำหรับแนวทางของเฮาทั่วไปพลาดไปเนาะมือแรกจ้า ของเฮามี58 48 58มา68จ้า59 49มา79เนาะ มือแรกบ่ปังเลยสำหรับวันที่24ตามลุ้นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางดาวโจนส์มือนี้เลขเด่นไฮเด่น เด่นต่ำเด้อมือนี้2กับ1วิ่งลูดจ้า2 2 1 1เบิร์ดเลขเด่น ใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวได้ชอบตัวได้วิ่งลูดได้จ้า จับคู่เด่น2สำหรับเด่น1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6สำหรับแนวทางเด่น 1นี่คือมี18 19เด้อพี่น้องถ้ามัก16กับถ้ามักถ้าชอบก็กลับหัวไว้ละกันเนาะ กับบัวไหวบ่เสียหายนะจ๊ะเพราะว่าเด่น1วิ่งรูด1นี่คือตัวประกบคู่นี่มี18แล้วก็19แต่บ่ได้จับหายเนาะ18 19 10เลยตัวนี้ สำหรับแนวทางจากตัวเน้น เด่น1เน้น12 13 สำหรับเด่น2เน้น25 28 22 11เบอร์เลขเด่นเน้น22นี่คือตัวเด่นตัวเน้นจะมักตัวได้ชอบตัวได้ก็เปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นเนาะจ้ะ ลงให้ตามสูตรอธิบายให้ตามสูตรแนวทางสีมาให้ตามสูตรตามที่คำนวณให้หรือบ่ลงให้หรือบ่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะจ้ะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะ บ่มีตัวหมักตัวชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆบนล่างละค่ะเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะพี่น้องที่เขามารับชมแนวทางใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด สั่นกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า